อย่างก็แจ้ง FC นะคะวันนี้ซีแกมมานะครับ ดีแล้วค่ะเร็วจะได้มีการรำใหม่ที่อาจารย์เชียงแต่งให้จะได้เก่งๆต่อยอด จริงๆแล้วเราก็พัฒนาลูกทุกคนนั่นแหละ ไม่อยากให้มองว่า บ่อยากให้มองว่า บอสบิ๊กดันผู้นั้นผู้นี้เป็นคนเป็นคนไปบ่อยากให้แบบว่า คิดเล็กคิดน้อย บ่อยากให้แบบว่าคิดไปเตลิดไปปั้นกันเอง แบบโดยเฉพาะ FC ตะหกตะเกาห้องสีนา บ่อยากให้มองว่าแบบหนึ่งสามสี่นะบอสบิ๊กดันแต่คนเดียวคนต่อคนนี้คนนั้นคนนี้บอสดันแต่ผู้หญิงนะดันแต่ผู้ชายมาให้นึกถึงตอนที่ระหว่างปีที่ผ่านมาก็ถือว่าทุกคนมีผลงานหมดทุกคนมีผลงานมีเพลงหมดผมลงทุนให้แม่บ่ดังผมก็ต้องลงทุนให้คือเก่าผู้ลางคนออกเพลงยนต์วิ่งกับบ่ดังผมก็บ่เคยบอกอีหยังกับยังดันลูกๆเหมือนเดิม สร้างผลงานเหมือนเดิมพี่น้องบ่แม่นว่า ไม่ใช่ว่าแบบไปปั่นกันเองแล้วไปนอยนั่นนี่นู่นรู้นะไม่ใช่ไม่รู้แต่ว่าสุดท้ายเรากับลูกเจ้าของเองเบิร์ทุกคนนั่นแหละพี่น้องคำว่าโตเกียวมิวสิกซีดีซัวกับเป็นลูกกับเจ้าของคือเก่ากับจีได้เบิ้งกับคือเก่า แม่นบ่สันคือยังเจนนี่นั่นคนด่าคนอย่างธรรมเทศเขาก็ต้องอุบอุ้มบอกคือเก่าว่าเขาเป็นโตเกียวมิวสิกก็อยู่น้ำกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วมีปัญหากับซอยแก้กันไป แต่บ่แม่นมามองว่าบอสบิ๊กดันแต่คนนี้บอสบิ๊กดันแต่คนนั้นคนนี้น้อยใจคนนั้นคนนี้ถ้าคิดอย่างนี้นะคือ ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วจริงๆนะเพราะว่าอย่ามองแค่วันนี้สิมองที่ผ่านมาเราก็ทำผลงานไปด้วยกันอยู่ ย่ามมีสิ้นหมู่กับเบียนบายด้วยล่ะกับสิ้นไผ่สิ้นมั่น ช่วงไผ่ช่วงมั่นวางไผ่วางมั่น กระเบื้องในตัวเกมไม่สิ้นนั่นผู้ลางคนตาเหลี่ยมมามองอยู่เขากับเห็นจมเห็นบา อันผู้ลางคนนี่ก็สิ ลูกฉันบ่ได้อันนี้ลูกฉันบ่ได้อันนี้ ได้ทุกคนนั่นล่ะ เป็นบาเป็นบาง หนังเรื่องนึงกับพี่เพลงนางเอกละพี่เอ๋ย หนังมันก็สิเป็นพระเอกเป็นทุกคนกับบ่แม่นละหนังก็ได้สิเป็นนางเอกเป็นทุกคนกับบ่ได้ มันก็ต้องยอมรับด้วยว่า ธุรกิจที่เราทำอยู่มันก็ต้องมองถึงความคุ้มค่าของคนดู ขององค์ประกอบที่จะไปได้ ถามว่าหนังละครเรื่องนึงนี่คันเอานักแสดงที่แบบว่า เรตติ้งบ่ดีมาแสดงในหนังเขาจริงนี่ ตากล้องก็บ่ได้เฮ็ดงานดิ คนกำกับก็บ่ได้เฮ็ดงานดิ บังเอิญเจ้าของช่องชอบนักแสดงคนนี้แต่ขายไม่ได้สมมติ ขายบ่ได้ก็ขายได้แต่ว่าอาจจะบ่ได้เรตติ้งสูง เขาต้องยอมแต่ผู้กำกับก็ต้องยอมเอาสิแต่ถ้าเกิดหนังก็เจ๊งก็คือทุกอย่างก็ต้องเจ๊งกันไปหมด แต่พอถ้าเกิดเราเอาคนดังมาเล่น เอาคนที่มีเรตติ้งมาเล่นหนัง คนที่ไม่ดังก็จะเล่นไปด้วย คนที่ไม่ดังก็จะเล่นแอมแปะไปด้วยก็เล่นไปพร้อมกันก็หากินเป็นอะไรเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นองค์ประกอบด้วยกันไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่มีตัวดึงดูดตัวที่ไม่มีอะไรดึงดูดเลยยิ่งจะไปได้ยาก สำหรับผมเด้อ แต่ว่าสำหรับผมน่ะ ผมก็ซัพพอร์ตทุกคนนั่นแหละ จริงๆ จะไปเบิ่งวงหมอลำแต่ละวงดู เขาก็มีนางเอกพระเอกตัวพระตัวนาง ข้อยบ่เห็นว่าผู้ใด ข้อยบ่เห็นว่าผู้ใดดังทุกคนดอก วงอื่นน่ะ ก็มีตัวเด่นตัวบ่เด่นตัวธรรมดาตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็มีเป็นเรื่องปกติ เราต้องพัฒนาตัวเองด้วย ถ้าเราอยากเลิศ เรารู้ว่าลูกค้าชอบแบบนี้ แต่เราทำแบบนู้น มันก็ลำบาก มันลำบากจริง เราต้องดูที่ตัวเราเองก่อนว่า ดูตัวศิลปินเราด้วยว่า ขยันหรือยัง ทำตามที่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์บอกให้ทำตามหรือยัง ทำแล้วก็ทำ ทำดีแล้วทำต่อไป ใช่ปะล่ะ แต่ถ้าเกิดยังไม่เป๊ะพอก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ย้ำเสมอ ย้ำเสมอ โอกาสอยู่กับตัว โอกาสคือตัวเราเด้ เราจะคว้าเอาไหมโอกาสนะ โอกาสจะรอแต่อ้าปากเหมือนอันปลาทองเขาให้เขาหยอดหัวอาหารปลาไว้เอาอย่างดี โอกาสมนุษย์คือโอกาสที่ได้เกิดมาเป็นคนแล้ว ต้องต่อยอดตัวเองให้มันได้ ยิ่งมาเป็นโตเกียวมิวสิกยิ่งเลิศ เฮ็ดหยังขึ้นคนก็เบิ่ง แต่จะมารอแต่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ป้อนอาหารอย่างนี้มันก็ไม่ได้ เพราะจะเฮ็ดธุรกิจหลากหลาย ฉันก็ดูแลโตเกียวมิวสิก แดนเซอร์จักคน นักร้องจักคน ฉันจะมานั่งเอาใจผู้เดียวบ่มีทางดอก ผู้ใดผิดก็ว่าผิด ผู้ใดว่างอแงก็ว่างอแง แต่ว่าก็ดูแลคือเก่า เพราะก็เป็นโตเกียวมิวสิกคือเก่า ไปนั่นนี่นู่นน้อยใจเฮ็ดหยัง แอมแปะว่าอะไร แอมแปะว่า ได้ไปด้วยกัน เอาอะไรแบบ แอมแปะคือสมมติว่า คนนี้กำลังจะเดินทางไปซอยข้างหน้าพอดี อุ้ย ค่อยไปด้วยหน่อยได้ไหม ก็สิแอมแปะแบบแนวแบบขอไปด้วยสิแบบ พอดีได้ไปด้วยก็ไปนำกันสินะ เนียนๆ สินะ แอมแปะไปนำกันสินะ ภาษาอีสานเนาะ แม่น ข้อยก็เห็นอยู่ เอฟซีบางคนบางบ้านก็น้อยใจนะ เนี่ย นี่ดูเขาหน่อยนี่ ข้อยก็เมื่อยเด้อพี่น้อง ข้อยจักสิเอาใจผู้ใด ว่าซื่อๆ ซะ แต่ลำพังข้อยก็บ่มีไผมาเอาใจข้อย มีแต่ข้อยเอาใจคน ข้อยแฮงเมื่อยคัก มาสะสองสามมื้อมานี่ข้อย โอ้ย จักจะเอาใจใคร บอกซื่อๆ เกิดเป็นแพทย์ฟินแลนด์นี่ต้องเอาใจทุกคน ฮอดเอฟซีศิลปินแต่ละคนในบ้าน ขี่บวกกับแม่นฉันว่า โอ้ย ให้ซีนหน่อยนะนี่ ก็เป็นบาเป็นบางละพี่เอ้ย ย่างลูกเจ้าของมีซีนมีหยังก็มีเบิดคนนั่นล่ะ บ่ว่าแต่ไผล่ะ เบิดทุกคน ให้เข้าใจข้อยนำอันนี้ ข้อยละเมื่อยลงกับหม่อง อีหลี แทนที่สิ อุ้ย เขาเป็นโตเกียว เขาเอาซอยกันเนาะ อะไรเนาะ อันนี้มีแต่อัน มีแต่สิไปก่อเมากันเอง แล้วก็ไปอยู่หลังบ้านเงียบๆ แอบๆ นั่นแหม แต่เขาก็รู้อยู่ เขาก็เห็นอยู่ หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง เนาะ ว่าล่ะ กลุ่มบ้านฮักแต่ละกลุ่มน่ะก็แม่นสายสืบหลายคือหยังนี่ แตกสวดๆ อยู่แค่ประมาณว่าสักหยังแน่ ข้อยก็ขี้คร้านอ่าน ก็ลูกของเขาก็ว่าล่ะ ในกระดาษ เอฟซีของเขาก็ว่าล่ะ เอาลูกมี 10 คนจังซี่เนาะ ผู้นั้นบ่ คนเบิ่งแน่ ผู้นี้เรตติ้งน้อยแน่ ผู้นั้นเรตติ้งบ่ได้ ผู้นี้คนมาไล่หน่อยแน่ มาอะไรน้อยมาอะไรมาก มันไม่อยู่ที่ฉันค่ะ มันอยู่ที่ศิลปินด้วยนะ บางทีต้องเห็นใจบอสบิ๊กเพื่อนด้วย บอกให้เป็นสีขาว อยากไปเป็นสีดำ บอกให้เป็นสีชมพู อยากเป็นสีม่วง ก็รู้อยู่ว่าเขาไม่ชอบสี เขาอยากให้เธอเป็นสีชมพู เธอไปเป็นสีม่วงทำไมล่ะ มันก็ได้เป็นแค่สีม่วง แล้วใครบอกว่าให้เป็นสีส้ม ดันมาเป็นสีเหลือง โอ้ยหนอ กะเบิ่ง กะเฮาเป็นคนนำ เฮากะฮู้ลูกค้ามักสีส้ม เจ้าของก็เป็นสีเหลืองบัดนี้ เอา บอกให้เป็นสีเหลืองก็เป็นสีเขียวบัดนี้ แล้ว โอ้ my god มันก็เป็นไปตามกระยือด้วยนะ บางทีศิลปินที่ไม่ฟังหรือว่าความกระตือรือร้นน้อยอ่ะ กระตือรือร้นน้อยหมายความว่าไง หนึ่ง ไม่ลงโซเชียล สอง ไม่พัฒนาตัวเอง สาม ไม่มีความตอบสนองกับแฟนคลับ หนึ่ง บ้านฮักเขาบ่เชียร์บ่ ฮู้จักสวัสดีตอนเช้า FC บ่ ฮู้จักส่งรูปให้ FC เบิ่งบ่ว่า แม่ๆ สวัสดีครับ ฮู้จักเว้าบ่ สิมาถ่ายแต่ฉันป้อนอาหาร มันเป็นคนพิการ มันบ่แม่นซีรีแลกโบด เออ อันนี้อีหยัง ไปก่อม็อบก่อบอดอิหยังกันอยู่หลังฮ้าน ลึงตึมต่ำอยู่ ก่อม็อบเล็กๆ แบ๊วๆ แต่ว่าเราก็เข้าใจแหละว่า รักลูกรักอะไรของตัวเอง แต่ว่า FC ของศิลปินก็ต้องเข้าใจบอสด้วยว่า ค่ายเรามีคนเยอะเนาะ เราจะไปนั่งเอาแต่คนเดียวไม่ได้ ถ้าตัวเองเดินตกแถวอะ เหมือนเดินแถวขึ้น เดินแถวลูกเสือนี่ คันย่างช้าก็ตกแถวเด้ คันย่างเร็วก็ทันแถวหมู่ เข้าแถวโรงเรียนเปรียบเสมือนกับการใช้ชีวิต คุณมาสายเข้าแถวสาย คุณครูก็ดุว่าคุณ คุณก็เป็นคนมาสาย แต่ถ้าเกิดคุณเข้าแถวตรงเวลามาก่อนเวลา คุณไม่ตกแถวแน่นอน ขึ้นรถเมล์ คุณรู้ว่ารถเมล์เขาจะมา 8 โมง คุณมา 8 โมง 15 คุณตกรถเมล์แน่นอน เปรียบเสมือนกับการใช้ชีวิต โลกใบนี้เขาไปถึงไหนแล้ว เขาร้องเพลงกันเก่งกี่เพลงแล้ว เขาเต้นยังไง เขายิ้มยังไง เขากระดีกระดายังไง ไม่ทำไม่เอา กูเป็นแบบกูเป็นนี่แหละ ก็อยู่แค่นั้นแหละ มันก็บอกได้แค่นี้ เออ ไม่อยากบอก คือส่วนตัวผมเนี่ยเป็นแม่ทัพผู้นำที่พร้อมนำทางเสมอ แต่พอได้ยินคำว่า ดันคนนี้ ดันคนนั้น ดัน เฮ้ย เฮ้ยเลยนะ แบบ เอ้ย อะไรอ่ะ แบบว่าทำไมไม่ดูตอนที่ลูกตัวเองมีซีนเยอะๆ แล้วคนอื่นไม่มีล่ะ สมมติ ไอ้นี่ก็มี แต่ก่อนไอ้นี่ก็ไม่เห็นมีซีนที ทุกวันนี้ก็มีบ้าง เพราะมันขยัน มันขยัน มันกระตือรือร้น มันมีอะไรของมันอะ บางอย่างที่ FC เห็นมันอะ เออ ถูกไหมนี่ มันจะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ นักร้องอย่างนี้ เป็นนักร้อง ศิลปินนี่ นี่ศิลปิน นี่ ศิลปินที่เราบอกที่เราสอน อันนี้ศิลปินนี่ ศิลปินที่บอกสอนยากนี่คือศิลปินแบบนี้ จะบอกไปแล้วกับบ่รู้จะเฮ็ดบ่กับเฮ็ดตามที่เจ้าของบ่ได้กระตือรือร้น แต่ศิลปินที่เขาแบบพัฒนาตัวเองเสมอแม่นี่แม่ นี่ ศิลปินที่พัฒนาตัวเองเสมอ เติบโตเรื่อยๆ FC เยอะ ฮู้จักเข้าไปทัก FC บ้านฮักเจ้าของ ฮู้จักไปกดไลค์กดแชร์ FC เจ้าของ ฮู้จักไป เรียกว่าฮู้จักไปตอบ มีปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับ โพสต์คอมเมนต์เข้ากลุ่ม มีกิจกรรมเรื่องกับแฟนคลับเนี่ย คนคนนี้เขาจะเจริญเติบโต เขาจะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 กินไม่หมด ซื้อกินไม่หมด แต่ศิลปินที่เราบอกเราหยาบเหมือนศิลปินคนนี้มันจะไปได้ มันจะอยู่เท่านี้แหละนี่ มันเต็มแล้วไง เต็มแล้วนะนี่ คือเทไปไหนก็ล้นออก ล้นออก เทไงก็ล้นนี่ เทไงก็ล้น มันไม่เต็มแล้ว มันจะล้นอย่างเดียวละ แต่ศิลปินที่พร้อมไปข้างหน้า ต้องเป็นศิลปินแบบนี้ ต้องเป็นศิลปินแบบนี้ ห้าศิลปิน สองแดนเซอร์ชาย เตรียมตัวบินจ้า จ้า คุณเจนเกาหลีจะจ้างไปไหนจ้า ไปเกาหลีบ่พี่ อันนี้พูดให้ฟังในนามแบบผู้ใหญ่ฟินแลนด์ เวลาเกิดอะไรขึ้นผมชอบพูดไปก่อนนะ เพราะว่าเวลาอนาคตมันจะได้แบบว่า ไม่ใช่ว่าเราตัดสินใจใคร แต่คนเราก็ต้องแอคทีฟในตัวเองด้วย แล้วก็พร้อมที่จะตื่นตัวในทุกๆเส้นทางนะ อันนี้ฝากลูกๆ ฝากแม่ๆ FC ที่กำลังติดตามศิลปินของตัวเองอยู่ ไม่อยากให้อวยไปทางที่ผิด ไม่อยากให้อวยไปทางที่มันดูแล้วไม่พัฒนา แม้กระทั่งตัวผมนี่เลิศเก่ง ก็ยังต้องพัฒนา ผมเลิศแค่ 5 ผมต้องไป 7 ไป 8 ไป 10 ผมเลิศแค่ 10 ผมจะไป 20 ผมเลิศ 20 ผมจะไป 50 เราไม่หยุดกับที่ ไม่อยู่กับที่ นั่นแหละ คือศิลปิน คือนักร้อง คือนักแสดง คือคนที่เป็นคนสาธารณะ เราคือคนสาธารณะนั่นเอง อันนี้คือคนสาธารณะ คือพร้อมรับคำติชม พร้อมปรับปรุงไปตามคำพูดของคน ไปตามคำติชมของคน นะครับ อันนี้เปรียบเทียบว่า เปรียบเทียบให้ฟังนะครับ เปรียบให้ฟังระหว่าง นี่แหละคืออาชีพศิลปินมันต้องเป็นแบบนี้ อันนี้คืออาชีพศิลปินนักร้องนักแสดงอินฟลู ผู้บุคคลสาธารณะ ครับ แล้วก็อันนี้เป็นบุคคลที่พูดนำยาก บอกนำยาก แบบนี้ แต่จริงๆแล้วลูกตัวเองก็ฮู้จักความหมดแหละพี่น้อง แต่ว่าเขาก็ต้องสั่งสอนเนี่ย เพราะสุดท้ายเราก็เป็นลูกโตเกียวมิวสิกคือเก่า เป็นลูกโตเกียวมิวสิกคือเก่า ลูกเจ้าของ